ลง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 เออ
นั่น เล็บเน่าบ่หูเรื่องนำเด้อครับ เอามาคานบัดนี้พาคานก่อนว่าโอ้ย
มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มิ่งมามอบความสุขเสียงหัวเราะ เช่นเดิมครับ วันนี้มิ่งจะมาโชว์อะไรเนาะโชว์ลงอ่างครับ ตอนนี้เป็นอะไรกับอ่างน้ำเดี๋ยวเราไปดูก่อน โอ้ย เพิ่นแย่งฟุตบอลกันลูกบอล เอา
เนี่ยมาเนี่ย
มาดูฟุตบอลคู่พิเศษนะคะนี่
หยิบมาหยิบมา เร็ว หยิบมา
โอ้ยคุณ เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลง
นั่งลงอาบดีๆลูก
นั่งลง นั่งลง ลง ลง
โอ
ลูกบอลแล้วเอ้ย
้ เบิ่งเพิ่นใส่ปากคาบลูกบอล
เอ้ย เอ้ย
โอ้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  แตกสะเลยน้ำ ว่าจะเปิดน้ำให้เต็มก่อนแล้วค่อยจะปล่อย ให้มาลงเล่นก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
เฮ้ยอย่าขาอย่าเท้า
ปล่อยมาแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็อยู่บ่เป็นแล้วบัดนี้ โอ้โห
นี่
ของก้นจุดกูดแล้วเบิ่งแน่ ก้มเฮ็ดหยัง ไหนเราลูกบอล มันสิเต็มให้เล่นได้เล่นง่ายบ่นี่มิ่ง บอกว่าออกมาก่อนป้าหล่อสร้างออกมาเปิดน้ำให้เต็มก่อน
มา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 
รอออกจากอ่างค่ะพี่น้อง ว่าสิเปิดน้ำให้เต็มก่อนจังค่อยสิเพิ่นมาเล่น
มาเลยสิ
โอ้ ได้ผลแฮะ ได้ผลได้ผล นมเม็ดนี่สั่งการได้ทุกอย่างเลยนะมิ่งนะ
นั่งลงสินั่งลงสินั่งลงนั่งลงนั่งนั่งก่อนนั่ง นั่งก่อนนั่ง นั่ง
นั่นเห็นบอก
นอนนอนนอน
แล้ว บ่ท่านได้บอกว่านอนเลย นอนถ่าเหรอ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เอานั่งลงนั่งลงแล้วก็ข้านเบิ่งเอา
ลงอยู่ลงดิลงก่อน ลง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 
นั่น เล็บเน่าบ่หูเรื่องน้ำเด้อครับ เอามาคาดบ่นี่ผ้าคาดก่อนว่าโอ้ย
มาลง
ไปอีกแล้วค่ะ บ่เต็มเป็นดอกน้ำนี่ โอ้ โอ้
ก็ดี วางลงวางลง วางลง โอ้โห นั่นจับเอาจับเอา จับไปเลยเด้อ
เก็บเก็บลูกเก็บเก็บ
เก็บเอา เก็บเอา เก็บ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไป
ให้ภาพบรรยายเลยนะคะนี่ความสุขของเขาล่ะค่ะนี่ ได้เล่นน้ำ ได้เตะบอลเว้ยจักเตะบองไดดอกครับ กัดบอลขาบบอลกับบ่ว่า ไปใส่อีกนอบัดนี้นอ น้ำลูกบอลพี่น้อง น้ำลูกบอลไปใส่นอน้ำลูกบอล มาเอาลูกใหญ่แม่มาลงอ่างเลย โอ้ยพุ่น นั่น ไปลงบัดนี้ ลงเลยเร็วๆ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
โอ้ยคันครับคันคัน โอ้ย ลงน้ำดีกว่า ลงอ่างดีกว่าครับ เย็นสดชื่น
มันมึนมันมึน
ลูกบอลถึกน้ำมันกับมันลื่นเนาะค่ะ คุณน่ะ ลงไปเล่นน้ำมิ่งว่ะ เจ้าแม่ ลงไปเล่นว่ะ เอา <laughs> เดี๋ยวมิ่งเศร้าหูเลย ดึงหูพ่ออ้วนจะบาดก็น่าเมากันบ่หูเรื่องเลยนี่
ไปเลยไปเลยไปเลย มามามา มา ลง มาลง มาลง มาลงดิลงเอ้ยลงดิ
น้ำก็บ่เต็มจักเทื่อดอกคุณ นมเม็ดเบิดเป็นเครื่องลังล่ะค่ะ
ท่านอาบน้ำอยู่
ว้ายแซ่บครับแซ่
ไม่ได้ดีว่ะ
บ
เกี่ยงตับเลย เดี๋ยวส่งเดียว
หมดแล้วหมดเลยครับ เบิดแล้วล่ะก็เซาเล่นน้ำคือกันล่ะ
ว้าย นั่งลง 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 ทำคนนี้อย่างนี้นี่ ลงดิ เออลงดิ ลงดิ นั่งลง
ไปไปพอแล้วน้ำบ่เต็มจักเทื่อดอกบ่ต้องเล่นพ่อเศร้าเล่นละลูกไป เอาแม่นหยังแม่นหยังน้ำนมเม็ดอย่างเดียว โอ้ยไปน้ำพ่อพุ่นแม่
มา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  เออมึงไง
นะแม่เอิ้นแล้ว
คุณใจคุณใจ
ปิดน้ำแน่น่ะ
มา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 
มา โอ้ย มามาว่าสั่น
เร็วเร็วเร็ว เอาเลยไม่ได้เลยเจ้า
ยังห่วงน้ำยังห่วงลูกบอลอยู่นี่ โอ้กอกแตกละค่ะ ไปไปเด้อไปเด้อ มามามา เดี๋ยวมิ่ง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  มาลูกมามามาเร็ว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  อันไปเศร้าน้ำลูกบอลไวๆอยู่ มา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  เอ้ย ไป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 นอนไปนอนไปแล้วไปนอนได้แล้วบัดนี้ โอ้
โอ้ย
อุ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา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 
ไม่เอินแล้ว
แม่เรียกอีกแล้วครับ
เนี่ย
ไปไปมิ่งไปแม่เอิ้นหลายรอบแล้ว
มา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  มา
แม่เรียกหลายรอบแล้วนะลูกนะแม่เอิ้นไปนอนแล้ว
เร็ว มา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  ไม่ใช่น่ะมาดิ มา เร็ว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 
โอ้ย เอาเอิ่นกันเบิ้งบัดนี้ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของมิ่งมงคลค่ะ
ไปเหรอ
ลากันแล้วนะคะคลิปนี้ค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ